ผมได้จับเพื่อนของผมมาเล่นเกม Minecraft โดยถ้าเพื่อนผมสามารถจบเกมได้ภายใน สอง ชั่วโมง ผมจะให้รางวัลเพื่อนของผมนะครับ หนึ่งพัน บาท ซึ่งระหว่าง challenge นี้นะครับ จะมีภารกิจได้ทำมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มตังค์และเพิ่มเวลา หรืออาจจะลดตังค์ก็เป็นได้ จะเป็นยังไงก็สามารถไปรับชมกันได้เลยครับ
เอาละไม่เฟียสกูมี challenge ให้มึงทำ คนในช่องน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วจากต้นคลิป เพราะฉะนั้นถ้ามึงชนะ challenge นี้ โดยการปราบ Ender Dragon มึงอยู่นิ่งๆก่อนดิ มึงจะชนะ challenge นี้ก็ต่อเมื่อมึงปราบ Ender Dragon ภายใน สอง ชั่วโมง ถ้ามึงทำได้ มึงเอาไปเลย หนึ่งพัน บาท โอเคปะ
โอเค
โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเหยียบแผ่นแล้วมึงเริ่มเกมสตาร์ทได้เลย กูจับเวลาเริ่ม ว้า
รู้มันคืออะไรเพราะกูโดนไปแล้ว
ว เอาวะ ตอนนี้เริ่มมาตัดไม้แล้วนะครับผม
อันดับแรกเลย
ตอนนี้มึงมีแผนอะไรในหัวปะ
มีมีตอนนี้มึงเห็นต้นเชอรี่ไหม
อ่ะฮะ เห็น
ที่อยู่ตรงข้างล่างอ่ะนั่นแหละอาหารกูตอนนี้
<laughs> เฟียสมึงใช้เวลาไป สามสิบ วินาทีโดยไร้ค่าโดยการตัดแค่ต้นไม้เองเหรอ มึงคิดว่ามึงจะเอาเงิน หนึ่งพัน บาทไปทำอะไร
เอาไปเลี้ยงสาว
<laughs> เป้าหมายมึงแน่วแน่ดีนะ
แน่นอน
<laughs> หนึ่งนาทียี่สิบวิแล้วเฟียสโอ้โห ใช้เวลาไม่คุ้มเลย
ยุ่งมึงมีหน้าที่ดูก็ดูไป
เอาละครับ ตอนนี้ครับเขาได้ที่ขุดสำหรับขุดหินมาแล้วนะ เขาจะทำอะไรต่อ เขาขุดโต๊ะครับกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็วิ่งมุ่งหน้าขึ้นไปมาตัดต้นไม้ หลังจากที่เขาตัดต้นไม้เสร็จเขาตัดแค่อันเดียวด้วย โอ้โห
เฮ้ยเหมืองอยู่ไหนอ่ะ
นี่คือ speedrun ของ Minecraft Pro Player ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมกับเฟียสเนี่ยเล่น Minecraft กันประมาณหนึ่งสัปดาห์ละ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเล่นสองวันครับ วันละสองชั่วโมงต้องบอกเลยว่ายังไม่เคยปราบมังกรได้ด้วยกันเลย
เยอะจัด
<laughs> แล้วมึงจะฆ่ามังกรคนเดียวได้เหรอวะเฟียส
หมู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  เออชิวแค่มังกรเอง
จะค่ำแล้วว่ะเฟียสพระอาทิตย์ใกล้ตกดินละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูให้ทางเลือกมึง มึงจ่ายให้กูสิบบาทแล้วกูจะปรับเป็นตอนกลางวันให้
ไม่เป็นไร
เอ้ย คือมึงกะจะเอาแบบหนึ่งพันเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยเหรอ
กินเต็มเลยกินเต็มเลยกินเต็มเลยมึงจำคำพูดกูไว้นะกูจะไม่ใช้ตังค์แม้แต่นิดเดียว
อ๋อ มึงขุดแบบกะไปโผล่เหมืองแบบเหมืองใหญ่ๆ แล้วมึงก็จะแบบไปหาเพชรเลยใช่ปะ
เออ ใช่
เฟียสกูมีเนื้อชุดหนึ่งหกสิบสี่อัน ห้าสิบบาท เอาปะ
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอาแล้วกูขอแบบกูขอตาย Ender Pearl แปดอันได้ไหมล่ะห้าสิบบาท
<laughs> ไม่ได้ เรียบร้อย ตอนนี้ในนาทีที่สี่นาทีสี่สิบเอ็ดวินะครับ เขาได้ที่ขุดหิน ซึ่งมันควรได้ตั้งแต่สองนาทีแรกแล้วนะครับ
<laughs> อย่าแซวสิ
เอาละโอ้โหอึ๊บ เออ ซอมบี้ตัวแรกว่า เฟียสตอนนี้คือมึงไม่มีชุดเกราะเลยเว้ยกูขายชุดเกราะหนังวัวครบเซ็ต
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วแต่ เฮ้ยข้างล่างนี่ไงเหมือง
ทั้งเหมืองทั้งพลธนู แป๊บนึง
โหเป็นเหมืองใหญ่ด้วย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเองเป็นใครวะ
หนึ่งซอมบี้กับอีกหนึ่ง
เองลงไปก่อน
skeleton skeleton เห็นแล้วกำลังจะยิง โอ้โหไม่โดน อุ้ยหลบได้ไงวะ
<laughs> กูตายไหนเนี่ยกูตายไหน ไอ้เหี้ยโบอส โบอสโบอสโบอสขอจ่ายตังค์บ้ากูไปที่กูตายหน่อย
กูคิดยี่สิบบาทในการ warp กลับมาตรงนี้โอเคปะ
เออวาร์ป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 ไปยี่สิบบาทค่ายตัวนั้นให้กูด้วย มึงจำคำพูดกูไว้นะกูจะไม่ใช้ตังค์แม้แต่นิดเดียว
เรียบร้อยมึงเหลือตังค์อยู่เก้าร้อยแปดสิบบาทอ้าวอย่างนี้ก็ไม่ได้ไม่ครบพันแล้วดิ
นิดหน่อย นิดเดียวนิดเดียว
อ่ามึงขุดไปกูดูหลังให้โหนี่กูโคตรช่วยเลยนะ
<laughs> กูไม่ไว้ใจมึงว่ะ
เฮ้ยเฟียนหลัง <laughs> เอาละครับถ้าใครอยากที่จะเข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมชิงเงินรางวัลอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามนะเผื่อผมจะสุ่มเข้ามาเผื่อจะมาช่วยไอเฟียสในการเคลียร์นี้เพราะผมรู้เลยครับว่าเพื่อนผมมันไม่น่าทำได้อยู่แล้วแหละผมก็เลยตั้งเงินรางวัลตั้งหนึ่งพันไง จะครับเตาเผาอ๋ออุ้ยสองอันว่ะ เฮ้ยคือถ้าเผาอันเดียวคือมันจะไม่ทันใช่ปะ มึงก็เลยแบบเลือกที่จะคราฟมาสองอันเพื่อที่จะทำให้มันแบบเร่งการผลิตใช่ปะ
อีกอันหนึ่งเผาข้าวกิน ใช่
โอ้ยฉลาดว่ะ
เพราะกูเรียนเศรษฐศาสตร์มาไง
กูกูขอเหล็กสักอันได้ปะ
ไม่ได้ อ่ะถ้ากูขายอ่ะอันละห้าสิบ
<laughs> มึงขายต่อกูเหรอ อุ้ยแร่ทองก็ไม่เอาคือมึงขุดแร่ทองได้นะเว้ยเผื่อมึงจะเอาแบบก้อนทองอ่ะไปแลกกับพิกลินในนรก เพื่อเอาดวงตา
รู้
รู้
<laughs>
รู้
รู้แต่กูไม่เห็นยังเมื่อกี้ทองอ่ะ
<laughs> มากูมี challenge ให้มึงเล่นในสิบนาทีนี้ถ้ามึงเจอเพชรมึงบวกเวลาเพิ่มไปเลยสิบนาที
<laughs> ทางแม่ง เฉพาะคนผอมเท่านั้น อุ้ยลุงพีเจอเพชรแล้วเย่เฮลุงพีเจอเพชรแล้วยูฮู
เฮ้ย โอเคกูบวกเวลาเพิ่มให้มึงสิบนาที
รู้เลยที่ใครร้องเพลงนี้แก่หมดอะ
เอออายุเท่าไหร่เนี่ยดูตั้งแต่ประถมตอนนี้อยู่มหาลัยละ อุ้ย
อะไรไม่รู้
เยอะจัด ไม่ถือว่าไวนะถือว่าไวนะยี่สิบนาทีไปนรกได้ถือว่าไวนะ มึงไม่กลัวว่าแบบตรงข้างล่าง obsidian เป็นลาวาหรอไม่งั้นแบบที่มึงขุดมาทั้งหมดสูญเปล่าเลยนะยืนตรงนี้แล้วกัน
เชี่ยชิบหายละ
อะไรอะไม้ไม่พอ
เออ
<laughs> ไอเฟียสกูมีไม้มาขาย
<laughs> เออเท่าไหร่เท่าไหร่
<laughs> ไม้หนึ่งชุดห้าสิบบาท
<laughs> เออเอามาชุดหนึ่งมา <laughs> ไม่เอ้
โดน
ย
มันอาจจะเป็นไม้ไม้ในเกมที่ราคาแพงที่สุดในโลกก็ได้นะเว้ยตอนเนี้ย
กูใช้ให้คุ้มเลย
ตอนนี้มึงเหลือตังค์ทั้งหมด
ไม่เอ้ย
เก้าร้อยสามสิบ บาท เดี๋ยวกูว่าขุดไปแม่งเจอลาวาเดี๋ยวคอยดูนะ แล้วแบบเด้งสลายไปในลาวา อันนี้คือมึงตั้งใจเกินไปปะแบบไม่คุยกับกูไม่คุยกับคนดูเลยอะ
อืม อ่าว่าไงคุณดู
คลิปล่าสุดที่กูลงคนดูกูทั้งหมดยี่สิบคนแล้วเว้ยเฟียสปรบมือ
เย่
ไม่มี inner เลยว่ะช่วยตื่นเต้นอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหม
อืม อุ้ยว้าวกูขายมึงมั่งให้ถ้าอยากให้กูตื่นเต้นอ่ะห้าสิบบาท
<laughs> สวย เป็นไงมึงได้มาปะลูกตา
ได้ได้ได้หนึ่งอัน
หลังจากที่ปรมาจารย์เฟียสนะครับอยู่ในเหมืองมานานก็ถึงเวลาที่จะออกมาสู่โลกภายนอกครับ
แล้วเราจะมาดูการสร้างบ้านของเขานะครับผม ไหนบ้านนะนี่เหรอ
เอาตรงนั้นอ่ะตั้งเป็นฐาน
เอาว่าเริ่มสร้างไปนรกแล้วเว้ย มีอะไรจะฝากถึงคนคุยไหมจะเอาเงินไปเปย์สาวเนี่ย
อ่า อ่าแต่พี่เลี้ยงหนม
เราจะมาดูกันว่าความรักของเฟียสจะชนะทุกสิ่งจริงๆไหม
โอเค
อ่ะเดี๋ยวก่อนมึงจะเข้านรกเนี่ยมึงลองสวดภาวนาให้ได้เกิดที่ดีๆดิ
เปิดปุ๊บเจอปราสาทปั๊บเกิดปุ๊บเจอปราสาทปุ๊บ เกิดซึบปะสะปะหลับฮึบ
ไป let's go อ้าวไปไหนวะ อ๋อคือมึงจะตักน้ำไปนรกใช่ไหม ไอ้เหี้ยกูมีเวลาให้มึงสองชั่วโมง speedrun มึงเอาเวลามาคราฟเตียงเน้นสีด้วยต้องเป็นสีดำด้วยไม่สีดำนอนไม่ได้
<laughs> เออ แล้วมึงไม่นอน
อ่า อ่าอ่าอ่า ไม่นอนแล้วเหรอ
หลังจากที่เราเดินทางมาถึงนรกได้แล้วนั้น จุดมุ่งหมายต่อไปก็คือการเดินทางไปที่ปราสาทนะครับ ตามแผนฉบับ Professor เฟียสเนี่ย ถ้าเราไปปราสาทได้เราก็จะเจอกับแท่งไฟไปผสมกับ Ender Pearl เพื่อจบเกม
เฟียสปราสาทปัญหาเจอยากมากมึงรู้ใช่ปะ
รู้
กูเสนอให้มึงร้อยห้าสิบบาทแล้วกูจะบินหาปราสาทให้
แมว
คุ้มนะตอนนี้มันห้าสิบนาทีแล้วเว้ยเฟียสเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีเอง
ไม่สน
ใช้เวลาไม่นานเดินผ่าน biome ต่างๆมามากมายนะครับจนสุดท้ายก็ได้มาพบกับปราสาทก็ต้องบอกเลยว่าไอ้เฟียสมันขี้เหนียวมากครับไม่ยอมเสียตังค์สักบาทเดียว
เอ้ยอันนี้เอ้ยเจอแล้ว
ไหน
นี่ไง
เย้แต่ว่ามันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนปราสาทที่แบบไม่สมบูรณ์อะไม่รู้อะลองมาดูแล้วกันโอ้ยนี่ไงนี่ไงนะด้านขวามึงอะไอตัวแท่งไฟ
ข้างล่างอ่ะ เอาตรงไหมกูแทบแทบไม่ค่อยสู้กับไอตัวไฟเลย
มึงทำได้ไอ้เฟียสเฮ้ยใกล้ๆกับปราสาทก็มีปราสาทอีกหลังโอ้เป็นปราสาทของพิกลินอะที่ของมัน drop ดีๆอะโอ้โหมึงโชคดีจังอะ
อ๋อ
พอมาเจอตัวแท่งไฟนะครับการเก็บแท่งไฟของมันนั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก
มันตีกลับได้ป่ะไฟอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ธนูก็ไม่มีเอาละทีนี้เฟียสจะสู้ยังไง
เฮ้ยใครอีกเนี่ยมึงใครเนี่ย
โอ้ย ทั้ง skeleton drop เปล่า drop เว้ย อย่าเผลอตีนะ โหมันไป สวย คุณผู้ชมครับ ผมเสนออะไรให้เขาเขาไม่เอาสักอย่าง คือเขามั่นใจตัวเองมากว่าในอีกหนึ่งชั่วโมงเขาจะสำเร็จ challenge นี้ได้ โอเค เราเลยทำได้แค่เฝ้ามองแล้วก็ยื่นข้อเสนอนะครับ
ในอีกหนึ่งชั่วโมงเศษๆที่เหลือนะครับเฟียสยังไม่สามารถที่จะเก็บดวงตาแล้วก็เก็บแท่งไฟเพื่อนำไป craft เป็นดวงตาที่สามารถใส่แท่นได้นะเราก็ต้องเอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นกันไปด้วยกันนะครับผม
เฮ้ยเราไปบินกลางตรงนั้นทำไมออกมา ไม่เอ้ยไม่เอาว่ะไม่ได้ว่ะฆ่าไปมันก็ตกเหมือนเดิม
อืม ลองไปหา spawn มันมาเถอะตกมึงยังสำรวจดูไม่ทั่วเลย
โอ้สปอต
ลองดูทั่วก่อน
หลังจากที่สำรวจปราสาทจนครบจนทั่วนะครับก็ไม่เห็น spawner ของตัวแท่งไฟเรียกได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยยิ่งเริ่มวิกฤตเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมกับเวลาที่เริ่มลดลงเรื่อยๆ
จะทำอะไรก็ต้องรีบทำแล้วครับ คุณเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ตอนนี้มิงมีแค่ดวงตาสามไอ้สองอันกับแท่งไฟสองอันเอง มึงขาดอีกสิบอันเลยอะ
เอาจริงไหมกูว่ากูไปตรงนั้นอ่ะกูตายแน่เลยถ้ากูไปอะเพราะกูขนาดกูเล่นกับเพื่อนกูยังตายบ่อยเลยไอ้ปราสาทนั้นอ่ะ
มึงอาจจะ มึงอาจจะทำได้ก็ได้
เอาละครับจุดมุ่งหมายของเฟียสตอนนี้นะครับก็คือการไปปราสาทพิกลินนะครับเพื่อไปเอาแร่ netherite มาอัพชุดเกราะของตัวเอง
คือกูไม่รู้ว่ามันจะตีมึงไหมนะ ถ้ามึงมีหมวกเนี่ย มึงลองถือบล็อกเผื่อไว้ดูก็ได้ เผื่อไว้ต่อตัวหนีมัน
บล็อกกูน้อยซะด้วย
เฮ้ย เฟียสมันไล่มึงว่ะ เฟียส
จำได้ว่ากูมาที่นี่ทีไรกูโดนลุมโทรมตลอดเลยเฮ้ยแล้วกูท้ออ่ะกูไม่อยากเข้าไปแล้วอ่ะมันจะมีอะไรดีๆให้กูจริงเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวกูไปดูให้ว่ามีอะไรดีไหม มี Nether Scrap Netherite Scrap แล้วก็ Netherite Upgrade แล้วก็
ต้องไปหา Netherite
โอ้ยมีแร่ Netherite แบบเป็นก้อนอ่ะ แบบไม่ต้องค้าเพิ่มอ่ะ
โอ้โบสกูโดนตีทีเดียว กูเหลือสามกูเหลือสองหัวใจ
มึงอาจจะใช้วิธีแบบเอาบล็อกหุ้มตัวเองไปจนถึงตรงกลางก็ได้นะ
ใช่กูกำลังจะทำอย่างนั้น
มึงจะเอาภารกิจเพิ่มเวลาไหม
เอาเอาเอา
ถ้ามึงเอาแร่ Netherite ในกล่องตรงกลางได้ กูจะบวกให้มึงยี่สิบนาที
เอ้ยได้
โอเค คือตอนเนี้ยมึงอยู่ข้างบนกล่องเลยเว้ยเฟียส เดินไปอีกบล็อกหนึ่งอ่ะ
บนกล่องเป๊ะๆเลยเหรอ
เฮ้ย กล่องมึงอยู่ตรงเนี้ย
อาหารนี่
ตรงเนี้ย เนี่ย อยู่ตรงที่กูอยู่เนี่ย
ไหน มีอยู่ตรงไหน
การเก็บกล่องนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากถ้าก้าวพลาดเพียงนิดเดียวก็อาจนำไปสู่ความตายได้
กูลองสุดๆเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย เฟียด เฟียด โอ้ย
โอ้ยลูกกระตาไอ้เหี้ยลูกกระตาอยู่ในตัวโอ้
แทงไฟก็อยู่ในตัว
แท่งไฟก็อยู่ในตัว <laughs> กูขอกูขอซื้อชุดพร้อมไปได้ไหม <laughs> เอาโพส
ได้ชุดพร้อมไปเก้าร้อยบาท
<laughs> ชุดพร้อมไป
คือชุดพร้อมไปนี่คือชุดเกราะ netherite เต็มตัวลูกตาดาบธนู แอปเปิลทอง ทุกอย่างครบอะ แต่เก้าร้อยบาทนะ
ชุด ชุดพร้อมไป <laughs> ชุดพร้อมไปนี่คือแบบรวมไอ้นี่ด้วยนะแบบแบบของปักอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
รวมแบบพวกลูกตาที่
รวมทุกอย่างอะรวมทุกอย่างที่ทำให้มึงไปเจอมันอะแต่เก้าร้อยบาทอะเอาไว้เป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วกันเผื่อมึงแบบยี่สิบนาทีสุดท้ายอะ เผื่อแบบไม่มีทางเลือกจริงๆ เปียกสู่เขา อุ้ยอุ้ย โคตรเฟียสโคตรมรสุมชีวิตอะ โอ้โห กลายเป็นตัวตุ่น <laughs> ถ้ามึงเอาหมัดเปล่าต่อย skeleton ในตัวที่ยิงมึงเมื่อกี้ตายอ่ะมึงจะขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างยกเว้นลูกตาที่แบบไปหาไอ้แท่น warp อะ เฟียสสู้เขา มันใกล้ตายแล้วเฟียส
กูขอธนู Enchant Mending แล้วก็ไม่จำกัดแล้วก็ไฟ
ได้
เออขอขอตอนนี้เลยด่วนๆเลยกูเจอกูเจออลีละ
กูตี infinity ใส่ไม่ได้อะ
อ๋อเออว่ะมันเหมือนมันจะมีอะไรทับกันนี่แหละกูจำไม่ได้เปลี่ยน Mending เป็นไฟเอ้ยเป็น power ได้ปะล่ะแบบมาเอามามาให้กูตรงนี้มาให้กู
กูโยนให้ละ มึงมีลูกธนูเหรอ
มี
ไปกูได้มอบพลังให้กับมึงแล้ว ในเวลาที่มึงจะไปตอบโต้มัน
เฮ้ยมึงยังเห็นกูอีกเหรอ มึงยังอยู่อีกที่อีกเหรอเหี้ยนี่ใครเนี่ย
หูยหน้าหลังซ้ายขวาเฟียส อุ้ย ใช้บริการว้าเปล่า
เอ้ยกูไม่อยากเล่นแล้วไอ้เหี้ย
เฟียสดีอ่ะมึงใกล้ถึงความจริงแล้ว
กูท้อ
มึงอย่าท้อ
เอางี้กูเหลือตังค์เท่าไหร่
มึงเหลือตังค์อยู่เก้าร้อยสามสิบบาท
แมวอะ
มึงวิ่งมาแล้วกัน
บดสามสิบบาทวะไป
ทำไมอ่ะ
กูตายอีกแล้วกูตายอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> กูตายอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมึงจำคำพูดกูไว้นะกูจะไม่ใช้ตังค์แม้แต่นิดเดียว กูท้อแล้วนะเว้ยกูไม่อยากเล่นแล้วโบ๊ทไอ้เหี้ยมึงพากูมาเล่นอะไรเนี่ย
มึงจะอ่อนแอจังวะเฟียสถ้าเด็กที่ดูอยู่อ่ะมึงคิดถึงนะเว้ยมึงคิดภาพคนดูที่กำลังดูมึงอยู่แล้วมึงพูดท้ออย่างเงี้ย
กูไม่ได้อ่อนแอ
ใครเขาจะศรัทธาในตัวมึงวะเฟียส มึงต้องเป็นเจ้าแห่ง Minecraft ดิเฟียสอีกแค่นิดเดียวเองสลามันไม่มีแล้วเว้ยมันตายหมดละ เรียบร้อย ไหนถือโชว์หน่อย
อ๋อ
รีบกลับให้ไวเลยเฟียส
ไหนกูจะได้อะไรนะ
ไอเฟียสเนี่ยโจทย์มึง
อีกแล้วเหรอ แต่ที่ขวากันล่ะ ไอ้เหี้ย <chuckles>
ตัวแตกเลย
พอละมึงจบคลิปได้เลยไปมึงจบคลิปแล้ว
ไม่เฟียสมึงเข้ามาใหม่มึงเข้าไปเออขอร้องกูขอร้อง
กูไม่เล่นแล้ว
ไม่ไหวแล้วหรอน้อง
กูไม่ไหวละ
โอ้
กูขอเซตจบเกมเลยมึงจำคำพูดกูไว้นะกูจะไม่ใช้ตังค์แม้แต่นิดเดียว
เซ็ตจบเกมใช่ไหมตอนนี้มึงมีเงินอยู่ที่เก้าร้อยบาทเฟียส
กูขอซื้อเซตจบ กูขอ
กูจะขายเซ็ตจบเกมในราคาถูกเพียงแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
<laughs> หมดตัวเหรอ
มึงเลือกมาเลยว่ามึงอยากจะได้ชุดอะไรยังไงอย่างแบบไหน
<laughs> แล้วถ้าสมมติกูขอซื้อแค่ดวงตาแล้วก็ธนูแล้วก็ชุดเกราะ
<laughs> กูขายเพียงราคา
<chuckles> แล้วก็ ฮะ
อะไรอีก
เอาแค่เอาแค่นั้นละ
มันจะมันก็เป็นเซตจบเกมนะเว้ย
<chuckles> ไม่ไม่มันไม่ใช่จบเกม กูโนเกาะกูโนเกาะเลยเอา
<laughs> นกเกาะใช่ปะโอเคกูจะขายมึงในราคาเพียง
เออ
เจ็ดร้อยบาท
<laughs> กูหกร้อยอ่ะขออันนั้นอ่ะ
มึงยังจะต่ออีกเหรอ
เออ
อ่าถ้าหกร้อยธนูมึงไม่ infinity นะ
แล้วถ้าธนู infinity อ่ะ
ธนู infinity เหรอเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทไงมึงยังเหลือ
เจ็ดร้อยอ่ะอ่ะ
มึงยังเหลืออีก
อ่ะ
โอเค
อ่ะมี มีธนูแล้วก็ไอ้นั่นอ่ะไอ้ลูกตา
ลูกตาใช่ไหม
กูขอสัก ปกติมันใช้ยี่สิบอ่ะเอ้ยปกติมันใช้กี่อัน
มึงเอาไปหกสิบสี่อันเลย
<laughs> เฮ้ยสวยเลย
เฟียสนี่คือสิ่งที่มึงจะได้เมื่อมึงเสียเจ็ดร้อยบาทให้กับกู มึงเอานี่ไป แล้วก็ลูกธนูแล้วก็ธนูสุดโหดแล้วก็ดาบ netherite แต่ว่ามึงไม่มีอาหารเลยนะ ไหนๆมึงก็จะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้ว อ่ะกูให้เกียรติมึง ไอ้เฟียส
<laughs>
<laughs> ไอ้เฟียสมึงไม่คิดจะมีความทรงจำกับบ้านหลังนี้เลยเหรอ
มึงเรียกว่าบ้านได้ไหมไหนที่ยังไม่มีหลังคาเลยเนี่ย
<laughs> นี่แหละที่เรียกว่าบ้าน สำหรับใครที่ดูถึงตรงนี้นะครับและคิดว่ามันจะจบแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าไอเฟียสมันมีทั้ง ธนูสุดเทพดาบ netherite แล้วก็ดวงตาหกสิบสี่อัน ทุกคนอย่าคิดว่ามันจะจบง่ายๆครับเดี๋ยวทุกคนต้องรอดูตอนต่อไปกันเราต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิด และในที่สุดนะครับเราก็เดินทางจนมาถึงจุดสิ้นสุดของดวงตานะครับแล้วมันก็ถึงเวลาที่เราจะดำดิ่งลงไป
ไม่นะอย่าบอกนะ กูไม่ซื้อกูมีกูมีอุปกรณ์อเนกประสงค์ กูไม่ซื้อ กูว่าเราไม่ต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้
และเราก็ขุดจนมันลึกพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่เจอกับ stronghold เลยผมก็ได้เช็คโดยใช้คำสั่งหา stronghold นะครับปรากฏว่ามัน bug ครับไม่มี stronghold สุดท้ายเลยต้องสร้างขึ้นมาด้วยตัวเราเอง
เอาละครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามันเกิดเหตุการณ์นิดหน่อยที่ไม่ได้เกิดจากพวกผมนะครับแต่เกิดจากตัวเกม เพราะฉะนั้นเราเลยจะใช้สูตรโกงนิดนึงเราไม่ได้โกงหรอกเฟียสเราแค่แค่ทำในสิ่งที่เกมมันทำให้เราไม่ได้เว้ย ฮู้เราเป็นมนุษย์คนแรกเว้ยเฟียสที่เราทำคอนเทนต์แล้วเราสามารถสร้างประตูพอลขึ้นมาเอง <laughs> มึงต้องจัดการมันได้ภายในยี่สิบนาทีนะเว้ย โอเค อุ้ย <laughs> ไอเฟียสกลับมาเกิดใหม่แล้วกลับมาเกิดใหม่ มึงกดเกิดแล้วมึงกดเกิดยังกลับมา
เออ
กลับมา เฟียสคิดถึงตังค์สองร้อยที่มึงจะได้แล้วมึงจะเอาไปซื้อขนมให้น้องคนนั้น
กูไม่อยากเล่นแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
เออเอาหน่อยเอาหน่อย
ใครตีกูเนี่ยเลือดที่ไม่มีอยู่
เฟียสเอาแอปเปิลทองไปเอาแอปเปิลทองไปแอปเปิลทอง สามอันแล้วเหลือกี่อันสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดอัน
ไม่มันผลักตกกูก็ตกเองนี่แหละไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> เออ แม่ง
กูเหนื่อยวะ
กูท้อไอ้เหี้ยท้อจริง
เออเอาไปเอาไปเอาไป ขอไป
เออ
เหลือแค่ห้าอันเวียด สวยอู้อู้ fuck fuck มึงจะไม่ตายเหรอ อีกสามอัน ตามไปตามไปขึ้นอีก สวย อันสุดท้าย เรียบร้อย
มาเลยกูมีเพื่อพักพวก
อ้าว เอาเอาดาบไปตีเอาดาบไปตี เออ
พลังแห่งมิตรภาพพวกกูเป็นของแท้
พลังแห่งมิตรภาพ โอ้โห เอาเอามิตรภาพ โหอุ้ยสวย pro player วาโล อุ้ยนี่มันคือพลังแห่งมิตรภาพ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมันจะโฉบอ้าว
เฮ้ยมึงใครเนี่ยเอ้ากูไม่ได้ทำมึง
<laughs> เวียนกลับมากลับมากลับมา โรบินฮูดมา พยักร้ายโรบินฮูด เฮ้ยสองนัดติดต่อกัน มันจะนอนเฟียสมันจะนอนได้เวลาได้เวลา อ๋อมึงหายไปไหนอะ
<chuckles> กูบินยังไงล่ะเพื่อน <chuckles>
<laughs> เฮ้ยมันมันจะบรรทมมันจะบรรทม โอ้โหโอ้โหไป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  เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ไอ้เฟียส ทีเดียว อีกแค่ทีเดียว
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ว้าว
ตายแล้ว
ยินดีด้วยไหมเฟียสแล้วมึงก็ได้เงินรางวัลจากหนึ่งพันตอนนี้มึงเหลือทั้งหมดสองร้อยบาท
<laughs> กูตายไปกี่รอบอะ
มึงตายไปแล้วหมดกูนับไปโดนจริงๆวะเออมึงมีอะไรจะฝากบอกน้องเขาไหม
พี่ทำได้เต็มที่แล้วครับ <laughs>
<laughs> โอเคกูดีใจกับมึงด้วยแล้วก็สำหรับคลิปนี้เราคงต้องจบกันเพียงเท่านี้นะ
เออ
ถ้าอยากให้มี อี พีต่อไป
<chuckles> มึงอยากมึงอยากจะอยากอีกเหรอมึงอยากจะอยากอีกเหรอไอ้เหี้ย <chuckles> ไม่เอาแล้ว
ก็ถ้าอยากให้มี อี พี ต่อไปก็ช่วยกันกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับผมแล้วใครที่อยากจะมาร่วมสนุกกันอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะเผื่อผมจะสุ่มแจกเอ้ยเผื่อผมจะสุ่มคนมาเล่นด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ